สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะรักจะพาทุกคนนะคะ ไปชมหิมะนะคะ เดี๋ยว เราจะ รักคือตอนนี้รักอยู่ในบ้านนะคะ ก็คือเดี๋ยวรักจะพาทุกคนนะคะ ไปชมหิมะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่หิมะตกครั้งแรกในโกซาวนะคะ ในปี ในเริ่มต้นช่วงของ winter นะคะ หรือฤดูหนาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหิมะกันนะคะ เดี๋ยว อันนี้คือเราเตรียมตัวที่จะออกไปนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยมันจะมีแบบเครื่องฮีเตอร์นะคะ เราจะไม่หนาวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าที่มัน หนาขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเราจะออกไปข้างนอกนะคะ ซึ่ง ข้างนอกเราจะต้องแต่งตัวสำหรับ ฤดูหนาวนะคะ ส่วนด้านในเราก็แต่งตัว สบายๆได้นะคะ โอเค เดี๋ยวรักขอตัวเตรียมรองเท้าสำหรับหิมะก่อนนะคะ เราจะไม่ใส่ผ้าใบนะ เดี๋ยวมันจะเปียก เราจะต้องใส่รองเท้าที่เราเหยียบหิมะได้นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนค่ะ เราได้รองเท้ามาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นรองเท้าแบบนี้นะคะสำหรับ ใส่สำหรับหิมะนะคะ หรือว่า อะไรที่มันเปียกๆอ่ะ คือมันแบบ เราต้องใส่แบบเนี้ย ให้ดูชีวิตแบบต่างแดนจริงๆเลยนะคะ ที่นี่เราต้องใส่ถุงเท้าแบบประจำทุกวันอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวโอเค คือตอนนี้มันมีแบบ คือมันไม่ใช่แบบว่าหิมะตกนะตอนนี้ ตอนนี้ฝนตกแล้วเนี่ย คือแต่ถ้าหิมะมันตกอ่ะ มันจะฟูๆนะทุกคน แต่ตอนนี้มันไม่ฟูแล้วอ่ะ เมื่อเช้ามันจะฟูนะทุกคน แต่ว่าเราถ่าย เราอัดคลิปหรือว่าถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูไม่ได้ เพราะว่าเราทำงานนะคะ Oh my god <laughs> แต่ถ้ามันฟูๆมันจะสวย ดูมุมอื่นมั่ง นี่นะคะ เป็นไง ปกติต้องใส่หมวกด้วยนะคะทุกคน แต่คืออันนี้คือเราใส่เสื้อผ้าที่แบบออกมาแบบถ่ายวิดีโอเฉยๆ แต่ถ้าไปข้างนอกเราจะต้องแต่งตัวให้มันมิดชิดกว่านี้นะคะ คือรองเท้าแล้วก็ถุงมือผ้าพันคอแล้วก็หมวก มันจะโอเคมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปด้านในบ้านดีกว่า มาด้านในบ้านแล้วนะคะ ขอใช้ไมค์หน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียง โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแบบ เป็นคลิปที่รักทำมาขึ้นเพื่อพาทุกคนดูหิมะนะคะ แล้วก็การแต่งตัวข้างนอกเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรักขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรักจะต้องทำความสะอาดบ้านนะคะ รักจะต้องทำงานบ้านแล้วก็รักจะต้องเตรียมอาหารให้สามีนะคะ ก็คือเราจะต้องดูแลเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนเอ่อตอนนี้คือรักเลิกงานนะคะ เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะคะ แล้วก็กลับบ้าน แต่วันก่อนก็มีงานทำอะไรอย่างเงี้ย แต่คือวันนี้ว่างก็เลยทำคลิปได้เพียงห้านาทีเท่านั้นจริงๆนะคะ โอเค บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ